เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็เป็นคลิปทริคเล็กๆน้อยๆสั้นๆเหมือนเดิมนะฮะ อย่างที่เราเคยถ่ายแบบสดๆกันหลายๆคลิปนะฮะ แต่วันนี้มาแบบดีๆสักครั้งหนึ่งนะฮะ การเอาตัวรอดจากฉลามนะครับ เพราะว่า อ่าอันนั้นคือคือบ้านผมในเซิร์ฟไม่ได้อยู่ใกล้แม่น้ำขนาดไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลขนาดนั้นนะครับ แถมเกมนี้ก็ไม่มีจระเข้ด้วยเสียดายนะ ก็วิธีเอาตัวรอดมีง่ายนิดเดียวครับ ก็ต้องรอมาก่อนเนาะ ว้าต้องรอฉลามโผล่อีก จะโผล่หลังจากเราลงน้ำลึกนะครับ ประมาณ เกือบนาทีครับ ประมาณนั้นอ่ะ มันแป๊บเดียวอ่ะ บางทีก็ไม่คิดว่าจะถึงหรือเปล่า ไม่มีอะไรเยอะเลยครับจริงๆ อ่ะ สมมติว่าเรากำลังจะว่ายน้ำเข้าฝั่งเนี่ย อ่ะ ว่ายไป ว่ายน้ำเข้าฝั่ง ผมจะเอาตัวรอดจากตรงนี้ครับ จนกว่าจะถึงฝั่งนะครับ โดยที่ผมจะไม่ตายจากฉลามนะครับ ทุกคนส่วนใหญ่อาจจะ เข้าใจผิดเกี่ยวกับมินิเกมของมันนะครับ จนถึงอาจจะทำให้อ่าไม่รอดนะครับ แต่จริงๆมินิเกมมันง่ายนิดเดียวครับ เราสามารถ เอาตัวรอดจากฉลามได้ถึงประมาณ สามสี่ ครั้งเลยนะ ถ้าเกิดคุมดีๆอ่ะ โอเคมาละ อ้าวไม่ใช่นี่หว่ายี่นั้นฝูงปลา อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยเพื่อน ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล อ่ะมาละ spawn ละเนี่ยครับ ขั้นแรกถ้าคุณเจอฉลามนะครับ มันจะไม่กัดเราทันทีนะครับ มันจะจะว่ายวนเรา ให้เราสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องดูมันนะครับ แล้วเราก็ต้องว่ายไปทิศที่ตรงกันข้ามกับมัน อย่าให้มันหันมาหาเรานะครับ อย่างนี้อย่างนี้ ไปเรื่อยๆครับ ต้องจำด้วยนะครับว่าฝั่งอยู่ทางไหน เราต้องพยายามว่ายเข้าฝั่งนะครับ นี่คือการ get away from ฉลามนะครับผม อ่า อันนี้คือผมจะลองไม่ว่ายหนีมันดูนะครับ โอเค เห็นไหมครับ มันจะไม่กัดเราทันทีนะฮะ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่า ถ้าสมมติว่าคุณว่ายไปหามัน เอายังไงเนี่ย เป็นเพื่อนกันเหรอ ไปไปด้วยกัน ไปส่งไปส่ง ส่งหน่อย เออ ไปส่งหน่อย ไปส่งหน่อย โอเค เฮียหายใจ เอาสรุปไม่กัดกูเลยเนี่ย เอาอย่างนี้คลิปกูก็ไม่ต้องทำแล้วดิ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมใจดีอย่างนี้ ไปละ เหลือมึงเลย เอ๊ะ มันง่ายไป ทำไมมันง่ายแปลกๆวะ ไอ้ยี่คลิปกูเสียนะเนี่ย ฮัลโหล กัดกูที เห็นไหม มา กดรัวๆครับ กดรัวๆ แล้วก็พอเขียวๆก็ค่อยๆ เห็นไหม ง่ายนิดเดียว ขั้นแรกที่ต้องทำนะครับ ตอนโดนกัดก็คือ กดรัวๆก่อนนะครับ แรกๆ กด F รัวๆ แต่ไม่ต้องเร็วมากนะครับ จนให้หลอดแบบมันเป็นสีเขียวแบบเมื่อกี้ แล้วก็ค่อยๆกดคุมให้มันเป็นอยู่สีเขียวไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้แหละครับ จนเวลามันขึ้นเต็ม แค่เนี้ย เราก็จะรอดจากฉลาม กัด โดยที่เลือดเราลดไม่เยอะด้วยนะครับ ทุกที่อ่ะ ถ้าเกิดเรากดรัวๆใช่ไหม อย่างที่ทุกคนแบบตกใจตอนโดนกัดเงี้ย ครั้งแรก กดรัวๆก็จะประมาณ ก็จะเหลือประมาณ สี่สิบห้าสิบ ลดไปประมาณครึ่งหนึ่งเห็นจะได้ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็โดนอีกรอบก็น่าจะตายแล้ว แต่เนี้ยมันจะสามารถทำให้เราลดไปแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เราสามารถโดนกัดได้ถึงสี่รอบเลยนะครับ ถ้าคุมดีๆอ่ะ แล้วก็พยายามว่ายหนีมันนะครับ มันไม่ได้อันตรายครับ มันจะไม่กัดเราทันที ดูดิ ดูดิ ดูมัน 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 ดูมันเนี่ย ให้เราว่ายหนีมันไปเรื่อยๆครับ อย่าไปว่ายทางเดียวกับมันนะ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมเมื่อกี้มันถึงว่ายแบบว่ายมาข้างผมเลยนะ แล้วก็ยังไม่กิน อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้มาจากเซิร์ฟ single player นะครับ ไม่ ไม่มี ไม่มีการปรับอะไรทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมครับ ฉลามไม่ได้น่ากลัวเลยครับ อันนี้ผมอาจจะโชคดีหรืออะไรไม่รู้แหละนะ แต่เดี๋ยวผมจะลองลงไปอีกรอบนึงแล้วกัน หลังจากที่ขึ้นฝั่งได้แล้วนะ เห็นไหม ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ดูดิ เนี่ยเดี๋ยวว่ายล่อส้นตีนเลยเนี่ย ดูดิ กัดกูที กัดกูทีขอร้อง กัดกูที มันนี่ มานี่ดิ กัดกูทีขอร้อง วู้ โอ้ตัวมันใหญ่อยู่นะ ไปไหนอะไปไหน ฮัลโหล ไม่นะ น้องไม่เอาแล้ว กัดรอบเดียวพอนะ โอเค คลิปก็ ประมาณนี้เลยครับ โอ้ยเหี้ยอ้า อุ้ยสัตว์พ่อของตายเหี้ยไม่ จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมฮะจะเอาใช่ไหม มานี่ดิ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 สปอนปืนมายิงหน้าเลย ฮัลโหล สะดุ้งหมดไอเวน ส่วนวิธีฆ่าฉลามนะครับ มีทางเดียวนะครับ ไม่เราไม่สามารถสู้กับมันในน้ำได้ครับเพราะอยู่ในน้ำเราไม่สามารถถืออะไรได้เลยนะฮะ อาจจะรอแพทเข้าทีหลังหรืออะไรอย่างนี้ วิธีสู้ฉลามมีวิธีเดียวนะครับถ้าอยู่กลางน้ำก็คือเอ่ออยู่บนเรือหรืออยู่บน อะไรก็ได้ที่มันลอยที่เราสามารถเหยียบได้ครับแล้วเราก็ใช้ปืนยิงแม่งจากข้างบนนี่แหละครับมีแค่วิธีนั้นวิธีเดียวจริงๆครับที่วันนี้สั้นๆนะครับเหมือนเดิม สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน